สวัสดีครับ ผมชื่อปีเตอร์ทูนสตรานะครับ วันนี้ผมนั่งคุยและสัมภาษณ์กับคุณ Kem Sitsongpeenong นะครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณเข้มครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากที่แบ่งเวลาให้เราสัมภาษณ์ในวันนี้ครับ
ครับผม
ตอนแรกอยากจะถามนิดหนึ่งเรื่องการสู้ของคุณในปีที่ผ่านมานะครับ เห็นว่ามีการสู้ต่างประเทศหลายครั้งนะครับ มีการชนะคนมาจากออสเตรเลียนะครับ
ครับ
ชื่อทอบี้เอ่อทอบี้สมิธนะครับ
ใช่ครับ
แล้วอีกอันหนึ่งที่สำคัญเหมือนกัน เห็นว่าได้ได้ชกสำหรับเอ่อป้องกันเอ่อ ดับเบิลยู ซี มวยไทยแชมป์โลกของคุณ
ครับ
แต่ว่าเสียดายที่ต้องแพ้กับคุณวิทลีเกอร์คอฟนะครับ
ครับ
ไม่ทราบว่าการสู้ในครั้งนี้สำหรับคุณเองรู้สึกยังไงบ้างนะครับ
ครั้งที่เสียแชมป์ครับ
ใช่ครับผม
เอ่อมันเราไปชกต่างประเทศนะครับแบบคู่ชกเขาก็เก่งด้วยตัวใหญ่ด้วยสูงด้วย
ครับผม
เราต้องปรับทุกอย่างครับแต่ว่าผมก็ชกสมบูรณ์แบบแล้วครับ
ครับผม
มันก็ถ้ามีโอกาสผมอยากแก้มือครับ
อืมอยากแก้มือแน่อยู่แล้วนะครับ
ครับ
รู้สึกขายาวแขนยาวอย่างนี้ก็เป็นอุปสรรคใหญ่ในการข้ามใช่ไหมครับ
ก็ก็ก็มีก็มีบ้างครับเพราะว่าเขาตัวสูงตัวใหญ่เราเจาะอาวุธอะไรมันก็มันก็เหมือนคนตัวเล็กต่อยกับตัวใหญ่ครับเหมือนเด็กต่อยกับผู้ใหญ่อะ
ครับผม ใช่ไหม
ต้องออกแรงสองเท่า
ใช่ใช่ถ้าที่เห็นรู้สึกว่าเขามาจะใช้ขาแขนยาวให้อยู่ห่างๆน้อยตลอดนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งไม่ได้เข้ามาโจมตีคนมากเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันแค่ทำให้แบบเสมอไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นในที่สุดการตัดสินไปฝั่งโน้นนะครับ
ครับ ครับ ครับผม
อืม ก็หวังว่าในที่หลังอย่างที่บอกอยากจะ
ใช่แก้มือครับ
การแก้มือใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ดีเหมือนกัน แต่นอกจากนี้ก็มีการสู้กับอีกคนหนึ่งหลังจากนั้นอีกหนึ่งเดือนต่อมารู้สึกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ครับ
กับคนจากออสเตรเลีย คนนี้ชื่อเอ่อทอบี้สมิธนะครับแต่รู้สึกไปสู้ที่ไหนนะครับสู้ที่ที่จีนอีกใช่ไหมครับ
ครับ ครับ เมืองจีนครับประเทศจีนครับ
ช่วยพูดถึงเรื่องนี้นิดหนึ่งได้ไหมครับว่าการสู้กับเขาวันนั้นเป็นยังไง
ก็เขาก็ตัวใหญ่ครับแต่ว่าการชกผมเตรียมตัวไปดีครับเราเขาโดนศอกผมก่อนโดนศอกก็แตกแล้วก็ยกที่สองก็แตกแผลถึงสองแผลกรรมการจับแพ้
ครับผมใช่ได้ดูเห็นว่าทางอินเทอร์เน็ตอ่านเกี่ยวกับคนนี้เห็นเขาสู้มาก่อนด้วยนะรู้สึกเขาเก่งนะฮะ
ครับ เขาเก่งครับ
รู้สึกสู้กับทั้งคนไทยทั้งต่างชาตินะฮะต้องเอา
ใช่ครับเขาเป็นมวยเข่าครับเขาเป็นเขาชอบเขาชอบมวยเข่าเขาชอบเข่าครับ
อือฮึอือฮึ
แต่เขาไม่ไม่ไม่ระวังตัว
อืม
เขาจะเดินมาหาเราอย่างเดียว
ครับผมให้ถามหน่อยเทียบกับสมัยก่อนเนี่ยเพราะว่าสู้มาตั้งแต่อายุประมาณสิบสามใช่ไหมครับ
ครับผม
ทุกวันนี้รู้สึกคนต่างชาติสู้มวยไทยได้เก่งกว่าในอดีตหรือเปล่าครับ
เก่งกว่าครับเดี๋ยวนี้คนต่างชาติพัฒนาขึ้นเยอะมากครับเพราะว่า
นี่อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเดินทางมาซ้อมที่นี่หรือเปล่าครับ
ใช่ครับเขาหนึ่งเขาตั้งใจมาซ้อมมวยจริงๆ
อืม
สองคนไทยถ้าเก่งแล้วมันก็แบบเหมือนไม่อยากจะซ้อมแต่ฝรั่งเขาตั้งใจมาซ้อมก็เขาคิดว่าคนไทยเก่งเขาต้องขยันกว่าสองเท่า
อืมและการขยันอันนี้ทำให้เขาพัฒนาขึ้นมาได้ทุกวันนี้นะครับ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเราสู้มาตั้งแต่อายุสิบสามตอนนี้ยี่สิบปลายๆแล้วใช่ไหมครับถือว่าได้เล่นมากกว่าครึ่งหนึ่งชีวิต
ครับ ครับ
แล้วถ้ามองในอนาคตยังคิดที่จะ ต่อสู้ต่อชกอีกนานไหมครับ
คงผม คิดว่าน่าจะไม่เกินปีหนึ่งครับเพราะว่าผมจะตั้งใจผมจะไปเปิดค่ายที่บ้านครับ
อ๋อใช่เรื่องนี้ที่พูดถึงนะครับรู้สึกประมาณปลายปีนี้ใช่ไหมครับจะเปิดค่ายที่บ้านเล่าให้ฟังนิดหนึ่งด้วยนะครับว่าจะเปิดที่ไหนแล้วมันจะเป็นยังไง่
ใช่ใช่ ที ปากช่องครับเป็นครับผมตรงเขายายเที่ยง
ที่ปากช่องนะฮะ อืม
จะเปิดตอนสิงหาต้นเดือนสิงหาครับ